สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมาดูนี่ค่ะ มะ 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 มะแตงกวา <laughs> แตงกวาของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ปลูกแล้วลืมนะคะ ไม่ได้ดูแลไม่ได้รดน้ำนะคะ ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้โห พอดีเลย ได้ยินเสียงตัวอะไรร้องมาเช้าก็เลยเดินมาดู ว้าว แตงกวาออกลูกเต็มเลยอ่ามีเพี้ยแป้งด้วย อันนี้คือไม่ได้ดูแลแล้วก็ไม่ได้สนใจเลยนะคะ เอามาปลูกไว้แล้วก็ลืมไปเลยนะคะ เขาออกลูกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ป่าก็จะรกๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเพลี้ยนะคะ เป็นต้นกระถินแล้วก็มีเพลี้ยน้ำมันลงยอดเต็มเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแตงกวา แต่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า ถึงเราจะไม่ได้ดูแลเขา แต่เขาก็สามารถที่จะมีลูกให้เรากินได้นะคะ นี่ค่ะ กำลังออกลูกตะมุตะมิเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ จะมาถางให้เขาดีไหม นี่ค่ะเขากำลังออกลูกเต็มเลยนะคะ ทุกข้อเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ออกเต็มเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบวบนะคะ ตายขึ้นเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ได้หยอดด้วยนะคะ ใส่ถุงตั้งไว้เฉยๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องมาปลูกใหม่นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ดูแล ลูกก็จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะคะ คือเป็นน้ำตาลนี่แสดงว่ามีตัวอะไรต่อยแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นฟักข้าวนะคะ นี่ค่ะ ฟักข้าวยอดเขากินได้นะคะ ถ้ามีเยอะๆเอาไปผัดกะทินะคะ กินกับน้ำพริก กะปิอร่อยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตำลึงนะคะ ตำลึงยอดอ่อนๆ ต้มบะชอนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่มีเพี้ยไม่มีแมลงกวนนะคะ ต้นพืชตรงไหนถ้าเราไม่ค่อยได้สนใจนะคะรับรองได้เลยนะคะว่า เขาจะไม่ค่อยมีแมลงรบกวนนะคะแต่ถ้าเราสนใจถางให้เตียน จะมีเพลี้ยมีแมลงกินรบกวนเยอะมากๆนะคะ นี่ค่ะ ยอดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตำลึงยอดกำลังสวยๆนะคะและตอนนี้เขาก็เริ่มมีลูกติดลูกแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกเขากำลังสวยนะคะรอให้นี่ลูกผลถ้าโตๆแบบนี้นะคะสามารถที่จะเอาไปแกงได้แล้วนะคะ เอาไปแกงหรือว่าเอาไปต้มกะทินะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอาหารบ้านๆนะคะ ที่เราไม่ต้องซื้อหานะคะ สามารถเก็บกินได้ข้างรั้วนะคะ นี่ค่ะ มีเจ้าของเต็มเลยนะคะมดแดงนะคะมดแดงเล็กๆเรี่ยวแรงแข็งขยันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นผักชีนะคะ อันนี้เขาเริ่มออก ออกดอกแล้วนะคะนี่ค่ะ ต้นไม่ค่อยสวยนะคะ โดนฝนมาล้มนะคะ ก็ยังไม่ได้หาไม้มาค้ำนะคะตรงนี้ ตำลึงดอกก็สวยนะคะถ้ามีเยอะๆก็จะขาวพรุไปหมดนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆสวยมากๆเลยนะคะ นี่ถ้าซื้อเขาก็กำหนึ่งสิบห้าบาทนะคะตอนนี้ พอกำใหญ่แบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นใบตังโอนะคะ อุ้ย มีเพลี้ยลงด้วยเหรอเนี่ยใช่ไหม อุ้ยมีเพลี้ยลงด้วย แล้วจะได้กินไหมเนี่ยจะได้เม็ดไหมคะเนี่ย อันนี้ก็ที่บ้านไร่ของพยอมได้ซื้อมาแล้วก็เก็บกินมานานหลายเดือนแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็เด็ดแบบนี้นะคะ เด็ดเป็นก้านๆแบบนี้นะคะเอาไปใส่ต้มจืดเอาไปใส่ยำ วุ้นเส้นเอาไปใส่ยำหมูยอ ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเด็ดแบบนี้นะคะคือเราจะไม่ตัดโคนเลยนะคะเราจะแค่เด็ดเอาเขาไปกิน เอายอด เอาก้านเขาไปนะคะนี่ค่ะ เราก็จะเด็ดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ ที่เราซื้อมานะคะเราก็เก็บ เอาหัวเง่าของเขาหรือว่าโคนของเขานะคะเอามาจิ้ม ใส่กระถางไว้ก็ได้นะคะนี่ค่ะ ใบสวยมากๆงามมากๆเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บกินได้ตลอดนะคะ นี่ก็กินมาหลายเดือนนะคะก็ยังได้กินอยู่ตลอดนะคะ นี่ค่ะส่วนต้นนี้ก็เขาก็เริ่ม มี ดอก แต่เพี้ยลงนะคะถ้ากำจัดเพี้ยได้เดี๋ยวก็จะมีเมล็ดให้เราได้ขยายพันธุ์ต่อนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะนี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเต็มพรึบเลยนะคะตอนนี้ นี่ค่ะ ที่ตอนแรก บอกเพื่อนๆว่า เห็นท่าจะไม่ค่อยดีนะคะ ตอนนี้ก็บ้านไร่วังพยอมได้ตัดนะคะก็แจกเพื่อนบ้านไป หลายๆที่นะคะตอนนี้ก็ งามขึ้นมาอีกแล้วนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นสะระแหน่นะคะอันนี้ก็ย้อยลงมาข้างล่างนะคะเดี๋ยวต้อง จับไปขยายพันธุ์ใหม่นะคะ ชักเริ่มเลื้อยยาวไปเดี๋ยวเขาก็จะโทรมนะคะถ้าเราไม่ตัดแต่งนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกนะคะนี่ค่ะต้นสูงมิดหัวแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ มะลายของพยอมก็ ปล่อยให้เขาให้แดงนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็ยังเขียวอยู่นะคะ นี่ค่ะ เป็นพริกเม็ดใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นตะไคร้นะคะที่ปลูกลงกระถางนะคะ ก็ อยากให้เพื่อนๆที่บอกว่าไม่มีที่จะปลูกนะคะปลูกใส่กระถางได้นะคะสำหรับตะไคร้ เราก็ตัดใบนี้นะคะไปใส่ต้มยำได้นะคะ ส่วนต้นเขาก็เดี๋ยวเขาก็แตกเง่าขึ้นมาใหม่เราก็สามารถที่จะไปทำอะไรได้สารพัดอย่างนะคะสำหรับตะไคร้นะคะ หรือเราจะปลูกใส่เข่งแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับตะไคร้อ่ะ นี่ค่ะอันนี้ผักชีใบเลื่อยนะคะ ที่เราซื้อ เขามากินห้าบาทเราก็ ตัดกินใบเขาแล้วเราก็เอา โคนเขามาจิ้มไว้นะคะนี่ค่ะงามแล้วนะคะ เราสามารถที่จะขยายพันธุ์ไว้กินเองได้ตลอดนะคะ